ปกติน้ำจะใส่กุ้งเด้ แต่ว่ามื้อนี้มีแซลมอนเนาะ เขาอยากกินแบบนี้น้ำก็เฮ็ดตามใจเขาแหละ สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะสำบายดีกันบ่จ้า มื้อนี้น้ำก็จะมาเฮ็ดกับข้าวให้หนุ่มๆเนาะจ้ะ ค่ำมานี่ยากยากพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดกับข้าวอิหยังเนาะ ใครเป็นแม่บ้านนี่สิแบบว่า ค่ำนี่โอ๊ยเฮ็ดอิหยังดีประมาณนี้นะน้ำก็เลยถามเขาเนาะว่าอยากกินอิหยัง บอกว่าอยากกินข้าวผัดว่าซั่นว่าข้าวผัดไข่ พอดีน้ำมีปลาแซลมอนอยู่ในตู้เย็นเนาะจ้ะน้ำก็จะมาย่างเนาะผสมแบบปนเปกันแบบมีหยังก็เฮ็ดอันนั้นล่ะ ง่ายๆดีข้าวผัดแล้วก็ย่างปลาแซลมอน ปลาแซลมอนน้ำก็ซื้อแบบเป็นแพ็คเล็กๆด้วยจ้ะ รู้สึกว่าอันปลานี่สิน้อยลงเด้ แต่ว่าราคานี่เท่าเดิมเนาะน้ำก็เนาะจังว่าแหละน้ำก็แค่เอาเกลือโรยแล้วก็พริกไทยโรยแค่นั้นเองเนาะจ้ะพี่น้องแล้วน้ำก็เอาไปอบเนาะ ง่ายๆง่ายๆมากเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ขอเข้ามาก็จัดให้เนาะอาหารเย็นแบบง่ายๆพี่น้องจ๋า โอเคเราก็มาลงมือผัดกันเลยเนาะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็คั่ว คั่วให้สุกเนาะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะ คั่วไปเรื่อยๆพุ่นละให้สุก ง่ายๆสไตล์ใครสไตล์มันเนาะ เราก็มาใส่แครอทกันเลยนะคะท่านผู้ชมแครอทกับพีเนาะ โอเคจ้ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้ที่แล้วเนาะก็เอาข้าวใส่เลย ข้าวหุงไว้แล้วเห็นหม้อหน่อยๆจั่งซี้กินเบิด หมู่บ้านเด้ ใส่ซอสลงไปเลยนะคะท่านผู้ชม รสดีนิดหน่อยนะคะ หอมนะเนี่ยหอมนะเนี่ย ถ้าใครชอบหวานเนาะก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ข้าวผัดทุกคน เฮ็ดเป็นอยู่แล้วแหละน้ำว่า แต่ว่าจะผัดแตกต่างกันออกไปผัดแบบใดแค่นั้นเองเนาะจ้ะ ปกติน้ำจะใส่กุ้งเด้ แต่ว่ามื้อนี้มีแซลมอนเนาะ เขาอยากกินแบบนี้น้ำก็เฮ็ดตามใจเขาแหละ พี่น้อง โอเคท่านผู้ชมสุกแล้วนะจ๊ะ ปลาก็สุกแล้วเนาะ เราก็มาตักกันเลย ผู้กำผู้กำกับบอกว่าให้ยกกระทะขึ้นมันหนัก นะ หมอ ปลาสุกแล้วนะคะท่านผู้ชมเราก็มาตักใส่จานกันเลยเนาะ เสร็จแล้วเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันมื้อนี้ง่ายๆสบายๆมากเลยสำหรับแม่ครัวเนาะจ้ะ เขากินง่ายหนุ่มๆบ้านนี้เนาะน่ารัก <laughs> เนาะโอเคมากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องไทแซน วู้ฮู้ ไทแซนกินข้าวยัง ฮะ ไทแซนกินข้าวยังมากินข้าวนำกันเด้อครับ ขี้ดื้อ
สวัสดีครับ Okay.
พี่วินบ่อยทายเด้อจ้ะ แล้วว่าแล้ววันสกปรกแล้วไม่ทาย อันนี้บวบ กินง่ายๆนี่แหละ อยากกินข้าวผัด อืมอืม เอาบ่ โอเคบ่
Did you eat?
หืม
Did you eat already?
I eat like after gym. มาจ้าพี่น้อง ได้อิหยังกินข้าว บ้านนี้อั่นยามกินข้าวบ่คุยกันเลยจ้ะ เงียบ บ่ค่อยคุยดอก นานๆสิคุยกัน ต่างคนต่างกิน กินแล้วจั่งอั่นคุยกัน What do you have at school?
Today. Pie and chips. <laughs>
Pie and chips.
Mm-hmm. And then um, pie, chips and beans.
Mm. Lovely.
Lovely, yeah. I think uh, because they run out of uh, run out of chips, so gave me some beans.
What, you don't have any chips?
Well, they had barely any left, I think. Run out.
เทสันคอนกินข้าว กินปลา น้ำกับหัวฟูพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายแล้วฝ่าอาบน้ำ อยู่บ้านนี่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดห้องนึงแล้วเลยอีกห้องนึงห้องนึงแล้ว วนไปวนมาเบิดอาทิตย์กลับมาห้องเดิมอีกละ คันเฮ็ดซุห้องมื้อเดียวบ่ไหวเด้อจ้ะ เมื่อยนำเมื่อย พี่วินกินเบิดเหรอ Nice, huh? Mm. A bit left in the sauce. ที่ฉันได้กินปลา You late again today.
Hmm?
Bus.
Mm.
What, still broken bus?
I think, yeah, the other one's still broken, so we have to go pick up another bus. Mm.
Mm.
Take a different route.
So you need to go round.
Mm. Is it Normanton?
Normanton?
Mm. We have to drop some people off at Normanton as well.
Where's that Normanton?
You know where the J P Pears is? That was it factory. We have to go through there.
Is it near Sutton?
Grasthorpe, I think.
I go through that way to get to Sutton.
And then, then that's it. After that, which is normal, but it takes like an extra ten minutes. So.
Hmm. Listen. Look at him. Shh. เทสันหอมป่า
It smells good.
อิ่ม อิ่มอิ่มอิ่ม Did you give him toothbrush then? You bring it back. Mm-hmm. He wouldn't come in again. I drag him down. You do one. ยิ้มแล้วพี่น้อง เกลี้ยง อิ่ม โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า น้ำก็ไปอั่นล้างถ้วยล้างชามก่อนพี่น้องจ้าอันถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำแหน่เด้อจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าหวัดดีจ้า What you doing over here? ฮะว่าสิจอบทายจักหน่อยหูจ่อย Gonna pretend not filming, but you know anyway. <laughs> Say bye bye นะอะไร
Alright.